เบนเพื่อเอาว่า
แมทเทไอ
เดี๋ยวนี้แมททึบไม่ค่อยมีไอ้นี่เกิดหรอพี่ออฟ
ตรงแมทบ้านเล็ก
เอ้ย ตัวอะไรอะตรงนั้นอะหรือเพื่อนวะ มันไม่ค่อยเกิดในแมททึบหรอพี่ออฟ
เนิร์ด
โอ้โหรู้แล้วตัวเหี้ยอะไรแล้วด่านนี้เนี่ยนะไอสัตว์ดิสเซอร์วาจบละไอ้เหี้ย โอเคอยู่กับเพื่อน
ล็อกเครื่อง ล็อกเครื่องฝั่งบ้านเล็กมั้ง ทูแท็บ ขาวขาว
โอ้ยเหี้ยกระบอด
ขึ้นเนิน
จ๋า เวก้า เวก้าโอ้ยตัวไหนวะ ตัวไฟนอล9ลูวี เดี๋ยวนะนึกไม่ออกว่ะ
ไม่มีรูน
เวก้าได้ไม่โอเค เพราะว่ามีแค่ล็อกเครื่อง ได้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  ไปดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เอาไปยืนมิดต่อ เฮ้ยสตันได้นี่ชอบ เฮ้ยสตันได้นี่ชอบ เอาเหรอ อือหือ เอ๊ะเอ๊ะที่สร้างกรงปะ อ๋อ พี่ออฟแต่อยู่ไกลนะแต่ปั่นเครื่องอยู่ในบ้านเล็ก
มาหาพี่
ถ้างั้นเพื่อนต้องไปช่วยแล้วล่ะไม่งั้นเพื่อนยังไม่เสร็จ
ไม่ไม่ไม่เพื่อนไปยัง โอเคพี่วิ่งเพื่อนมาละ
มาหาเตย
โอเค
โอ้ยแล้วบ้านเล็กจะเสร็จอยู่แล้ว โอ้พี่ออฟเดินเข้าเมสมันนั่นว่ะ เดินเข้าเมสมันเดินว่ะพี่ออฟ ไม่ยอมบิง
อืม
ลำบากกูเลยเฮียอย่างเงี้ยมาถ้างั้นมา ไม่เอาเตยนะ
อืมเสร็จให้เสร็จแล้วบ้านเล็กซ้ำให้เสร็จแล้ว
มีทึบข้างแรงพี่ออฟ
ฉีกแล้ว
ไม่มีรูนแต่มีทึบข้างแรง
หลงหลงแล้วจ้ะน้อง
ถ้าอยู่ในเมสเขาไม่ยอมบิง เดิน
เพื่อนพับไม้ตรงนี้ไปแล้วเว้ย มึงถอนก่อนมันก็ไม่นั่นสิเพื่อนมันก็ไม่ไปสิอีไฟ
อยู่แถวเพื่อนปะ
ปั่นไปเลยเครื่องนั้นเอาให้เสร็จอะ
เสร็จแล้วพี่ออฟ โอเคช่วยละถ้างั้นเดี๋ยว
ทึบเครื่องแรงทึบเครื่องแรงทึบเครื่องแรง
ใช่ใช่ใช่เขาทึบข้างแรง
แล้วมึงจะลากมันมาหากูทำพ่อมึงเหรอ
เดี๋ยวนะโอเค อุ้ยข้างบนเป็นภูพี่ออฟเป็นบ้านใหญ่
อืม ตรงที่เพื่อนล้มเครื่องน่าจะเกือบเสร็จแต่ว่ามันโดนทึบเครื่องแรงไปแล้ว
อ่าไม่เป็นไรเตยเตยอยู่บนบ้านใหญ่ บิงหาเตย
อือฮึ
หรือเปล่าวะ ใช่ บิงขึ้นบน บิงขึ้นบ้านใหญ่ไปพี่อ๊อฟ ไปฉีกแล้วนะ
อืมอืมอืม เพื่อนถอนโทเทมไปเกือบหมดแล้ว
ตามรอยเตย
เหมือน เหมือนกลับเลยวะ
ตามรอยเตย ตามพี่อ๊อฟตาม
ลูนทืบเครื่องล็อกเครื่อง
ไม่ไม่เอาละไม่เอาละ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา หาไม่เจอ เขาไม่เอาเลยว่ะในเมตรอะ
กลับมาน่ะ ปั่นได้ปะ
เชี่ย แต่ปั่นไม่ได้หรอกพี่อ๊อฟ
โอเค
คือเหมือนบ้านใหญ่ มันยังอยู่ในบ้านใหญ่ มันเดินในบ้านใหญ่ บิงละบิงละ บิงออกละบิงไปปั่นต่อละ
เจอเพื่อน
เพื่อนแตกกันแน่เลยวะ
ฮิวไปแล้วแทงหลังไม่มีตายแน่นอน อีกอันน่าจะบาร์บีคิวแหละ
ใช่ใช่ใช่เราไปคือแหละ ไอ้เหี้ยเห็นไอ้สัตว์ โอ้โหถ้าไม่เห็นนะได้อยู่ไอ้สัตว์เลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เพื่อนไม่ครบผ่าน
โอ้โหกูสา
กูว่าชัวร์ อืม ชัวร์
อืม
แม่งคานหนีอย่างเดียวไม่โคบเลย
พี่ออฟไปเครื่องพี่ออฟ
มันหาเพื่อนอยู่
โอ้ไปกลับไปส่องให้ทัน น่าจะบิงหาน่าจะตามหาพี่ออฟอยู่นั่นน่ะ
ใช่
เพื่อนปั่นอยู่บ้านใหญ่
อืมปั่นไปเลย ถึงวะ ปั่นไปเลย ลากเล่นอยู่ตรงนี้ให้
กำ ครับครับครับกำลังปั่นอยู่ครับบ้านใหญ่ปั่นอยู่ครับปั่นกันสองคนครับ
ปั่นเลยครับ
น่าเสร็จน่าจะเสร็จถ้าพี่ออฟยังไม่ล้มเสร็จเสร็จ
ไม่ล้ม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 
มีตู้ตรงไหนอีกวะตรงนี้ มี โอเค ไปปั่นอยู่ตรงสวน
ปั่นไปเลย
ต้องหาแมสเล่นวะ แมสลึก
เดี๋ยวดัดโทเทมตรงนี้แน่
หาแมสนะ
แล้วมึงวิ่งมาขนาดนี้มันก็เห็นมึงปะไอ้ไฟ
<laughs> ก็ต้องดูว่ามันจะเลือกคนหรือมันจะเลือกเครื่องเตย
เลือกคน มันเห็นเป็นพี่พี่ก็เลือกคนใช่เพราะเห็น
โอ้โหบ้านเล็กเหรอ โอเคโอเคงั้นจะไปเลยดีกว่า
บิงตัดไปกลางบิงไปไกลไตเตยวิ่งมาแล้วน่าจะเห็น
เขาเห็นเตยเขาเห็นเตย เตยวิ่งให้
โอเคเพื่อนมาอยู่
พี่ออฟไม่เอานะ
โอเคไม่เป็นไร
เขากลับนะ
อ่าฮะ ถ้ากลับไปปั่นเลย
เอาหรือเอาวะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ออฟเราไม่ค่อยแน่ใจ เขาอยู่แถวบ้านใหญ่เนี่ยแต่ไม่รู้เขาจะกลับไปเอาพี่ออฟหรือยังไง
ปั่นไปเตยปั่นไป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 มันเจอพี่มันเจอพี่
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค มันแวะทืบเครื่องเตยแน่เลยอ่ะ จริงๆด้วยอ่ะเครื่อง
ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
เตี้ยมเลย เพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะ พี่ออฟยังเหลือ Dead Hard ใช่ไหม
อืม ลากได้อยู่ น่าจะเสร็จอะ แต่พี่น่าจะแตก
เออ โอ้แต่30-40%เองพี่ออฟ
ก็สวนแม่งเลยสิครับ
โอเคเพื่อนมาช่วยปั่นแล้วพี่ออฟน่าจะเสร็จ
อืม อืม กำลังเข้าบ้านใหญ่
ได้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 เข้าบ้านใหญ่มันจะนั่นมันจะหลง
อะไรอ่ะเฮ้ย
ตรงนี้เสร็จ
ใจเย็นนะเพื่อน พี่อยู่ใกล้นะระวังหน่อย
เห็นละเห็นละเห็นละ
วิตายไว้กรีด
โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องเลยพี่ออฟรู้เรื่องเลยพี่ออฟ แต่อยู่ใกล้เพื่อนจะจับเลยแหละ
ตรงที่เครื่องเสร็จอ่ะ ไม่ใช่
บิงไปประตูอ่ะพี่ออฟ
ใช่มาหาพี่ ช่วยได้นะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ มันเปิดประตูอ่ะ
ติดนะครับ
พี่ออฟอยู่ในบ้านเล็กใช่ไหมแต่เห็น
เย่
แต่พยายามหาโทเทมอยู่ แต่เพื่อนเปิดประตูอยู่นะพี่ออฟ
เปิดไปเลย
ไปดูก่อนว่าใกล้เสร็จเปล่าเผื่อพี่ออฟวิ่งมาได้ เฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่พี่ออฟเพื่อนไม่ได้เปิดประตู เดี๋ยวจะเปิดเองเชื่อละ
ไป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 เพื่อนมันจะรออะไรไม่รู้ พยักหน้าวะ
เอาอะ
พยักหน้าวะ ไปประตูไปประตูไปประตู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเตยอยู่ในตู้
พยักหน้าวะ
พี่ออฟมีลูกเองเนาะ
มี น่าจะเจอรอยเพื่อนอยู่ โอเคเจอกันเพื่อน
เขาอยู่แถวประตูเตยอยู่เลย
อือฮึ พี่เปิดประตูดีกว่า
ไปละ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 ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เย่
อ๋อเพื่อนเปิดไม่เสร็จ เพื่อนอยู่นี่พี่ออฟ
เพื่อนมันอยู่บ้านเล็กอ่ะ อืมออกได้ออก มาหากูเจอรักแท้ไอ้เหี้ย
<laughs> พี่ออฟเล่นอยู่ในเมตรในเหรอ
ไม่ทัน สองสาม สี่
ประตูนั้นเท่าไหร่ถ้าเต้ไปช่วยเปิดไหม
ไม่ได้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 อย่าเสี่ยงเลยมันเอาพี่ตายละ <laughs> รักแท้ไอ้เหี้ย
จะมาเปิดอีกประตูอยู่พี่ออฟ ประตูที่ตรงแซ่พี่ออฟวิ่งมา
<laughs> บัตรลัดขึ้น
พอมาได้ไหมพอมาได้ไหม
<laughs> ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไม่
<laughs> ไอ้เหี้ยอยากอัดเตะอยากอัดวะ
นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทันเปล่าวะ
เขาอยู่แถวไหนเนี่ย
ออกมาถึงประตูแล้วถึงประตูแล้วถึงประตูแล้ว
โอเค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 
เฮ้ยเพื่อน
เออสวย
โอ้ย